สวัสดีครับ ผมEraGonนะครับ วันนี้จะมารีวิว ID ที่ 91 นะครับ ID 3 ดาวน้ำตาลนะครับ มาดูสถิติกันหน่อยครับ ถูกรีคิวเดทมานะครับ ถูกรีประวัติมาใหม่นะครับ อัตราการชนะ 4,001 นะครับ แพ้ 4,001 Victory Rate 50% Kill Rate 1.1 Mission 800 ครับ อัตราความแม่น 7% อัตราการยอมรับ 34% Headshot อยู่ที่ 1,800 นะครับEXP ที่ 25 ล้านครับ SP เหลือไม่เยอะนะครับ ไอเทมตัวละครนะครับ จะเหลือเซตม้านะครับ อย่างละ 6 วันทั้งเซตเลยนะครับ แล้วก็ไอเทมนะครับ จะเปลี่ยนอาวุธ มีเปลี่ยนอาวุธเร็วครับ จาก 15 วันนะครับ ครับจากปืนนะครับ นับแล้วมีประมาณ 20 กว่ากระบอกนะครับ ปืนประจำยศนี่มีครบนะครับ แล้วก็ปืนจากกิจกรรมออนไลน์ก็มีนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับมีสกรู PSG บวก8ด้วยนะครับ ครับก็ ปืนจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ราคาตัวนี้ก็จะไม่แพงนะครับ แต่คือตัวนี้นะครับจะเป็นการสมัครแบบใหม่นะครับ ยังไม่มีการ add เลขบัตรนะครับ สามารถคนที่ซื้อสามารถเอาไป add เลขบัตรเป็นเลขบัตรของตัวเองได้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ ID นี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่Facebook EraGon วันพีชนะครับ หรือว่าติดตามผลงานได้ที่กลุ่ม SF โมมันฮานะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube นะครับ สามารถ ติดต่อมาผ่านทางเว็บลิงก์ด้านใต้ที่ทิ้งไว้นะครับ หรือว่าเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ก็สามารถ add มาสอบถามกันได้นะครับ ก็สำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ